ความเก่าของจริงจริงๆครับไฟดับพร้อมกับเรือออกเลยครับเมื่อกี้นี้ไม่ผิดนะครับไฟดับพร้อมเรือออกพอดีผมจับตามองอยู่นะครับ เอาละครับ ไปตามคาดครับแชมป์เก่าหนึ่งครับหนึ่งเป็นผู้นำขึ้นไปแล้วนะครับไปตีพงษ์นักสุวรรณ ที่หนึ่งมีที่เดียว ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครแน่จากนี้นะครับเพราะที่หนึ่งไปแล้วหนึ่งสนามที่แล้วนะครับที่บางแสน พงษ์สุวรรณหนึ่งนะครับคว้าแชมป์ไปอย่างนี้เลยครับความเก๋าจริงๆครับเป็นนักแข่งจอมเก๋าโอ้โหดูผู้ตามครับเรือหมายเลข เก้าครับโอ้โหไม่มีอะไรจะเสียครับตามด้วยฝีไม้ลายมือเรือหมายเลขสิบ ทวีพรขำดีเรือเร็วกว่านะครับแรงกว่าโอ้โหแต่หนึ่งไม่ยอมแล้วครับเรือเบอร์เจ็ดมีปัญหา ไม่มีพงษ์นสุวรรณจะเสียครับเป็นแชมป์อยู่ก่อนด้วยครับ จังหวะออกตัวนี่ชิงออกได้ดีมากเลยนะครับถือว่าก้ำกึ่งเลยนะครับกับโดน jump start นะครับ ชิงออกไปเหมือนกับจะเกือบโดน jump start เลยนะครับ ครับ ทวีพรขำดีนะครับ ไล่ล่าขึ้นไปนะครับ มาดูครับว่าเรือใครจะเหนียวกว่ากันนะครับอีก หนึ่งนะครับยังคงคงความเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับโอ้โหอย่างนี้เลยครับ ทิ้งแล้วทิ้งไม่ห่างเลยครับ หนึ่งทิ้งแล้วทิ้งไม่ห่างเลยโอ้โหทวีพรขำดีครับจากบางแสนไม่มีอะไรจะเสียครับตามมาด้วยหมายเลขสิบเอ็ดตัวตึงทั้งคู่นะครับไล่ล่าครับทั้งพี่ทั้งน้องเลยสราวุธขำดีกับทวีพรขำดีสองพี่น้องเลยครับทั้งเก้าทั้งสิบเอ็ดเรือมีสภาพพร้อมกว่าทุกอย่างนะครับเอาละครับสุทธิพันธ์สุทธิพันธ์หรือเปล่าครับเรือมีปัญหาหมายเลขเจ็ดเข้ามาแล้วครับ ไม่สมบูรณ์ครับเกิดอะไรขึ้นครับ สุทธิพันธ์เกิดอะไรขึ้นครับ เรือมีปัญหาครับเรือมีปัญหา เอาละครับเข้ามาหาที่คิดก่อนครับ โอ้โหสุทธิพรครับดูทวีพรกับสุทธิพรครับสองพี่น้องไม่ยอมครับเรือจะเหินอยู่แล้วครับจะเหินแล้วครับสิบเอ็ดตีโอดไม่ได้ครับเพื่อที่จะออกเข้านะครับความเก่าความแรงกว่านะครับ เอาละครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับโอ้โหไม่ยอมครับปาดเข้าเร็วเข้าในกว่าครับ หมายเลขสิบเอ็ดนั่นแรงกว่านะครับดูนะครับดูดเข้าไปแล้วครับดูดเข้าไปแล้วครับดูดเข้าไปแล้วครับอันดับสองไล่ขึ้นไปแล้วครับไล่ขึ้นไปแล้วพุ่งเข้าไปแล้วครับพุ่งเข้าไปแล้วครับดูดเข้าไปแล้วครับดูดเข้าไปแล้วครับขึ้นได้ไหมครับเปิดการเก่ากว่าครับดูออปชั่นทุ่นด้านในครับติดเรือบล็อกครับตอนนี้เอาแล้วครับติดเรือบล็อกครับ เอาแล้วครับตีขึ้นมาทั้งคู่ครับแรงขึ้นไปไม่เร็วเท่าไหร่ เอาแล้วครับประกบขึ้นคู่วัดใจแล้วครับวัดใจแล้วครับวัดใจครับประกบข้ามครับหมายเลขสิบเอ็ดของพรทวีสราวุธขำดีขึ้นได้หรือไม่ครับสราวุธขึ้นแล้วครับขึ้นได้หรือไม่ครับเป็นจังหวะนี้ครับขึ้นแล้วครับปาดเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสราวุธขำดีขึ้นทวีพรขำดีไปแล้วครับเอาละครับมดขึ้นไปไล่หนึ่งแล้วครับเปลี่ยนคนไล่เลยครับโอ้โหเรือเดินครับเรือร้อนแล้วเดินจริงๆครับเดินมากเลยครับโอ้โหดูครับขึ้นทีเดียวทิ้งไกลเลยครับนั่นก็หมายความว่า เอาละครับ ไมตรีพงษ์สุวรรณจะครองไปได้แค่ไหนมาแล้วครับเรือหมายเลขสิบเอ็ดครับมดนะครับสราวุธขำดี ทวีพรขำดีเอาละครับจับตามองหนึ่งกับสองครับตอนนี้นะครับ เลขที่หนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งตอนนี้ก็คือ ไมตรีพงษ์สุวรรณไปติดเรือบล็อกข้างหน้านะครับ เรือจะถูกน็อกรอบข้างหน้านะครับแต่ไม่เปิดลายด้วยครับไม่เปิดลายครับอ๋อเปิดแล้วครับเปิดลายแล้วครับ เปิดลายก็ drop ลงไปนิดครับโอ้โหแต่ ไมตรีนี่อัดเข้าเลยนะครับสราวุธขำดีนะครับ อัดเข้าเลยครับไม่สนใจแล้วครับตอนนี้สราวุธขำดีครับ ให้ ไมตรีพงษ์สุวรรณใกล้เข้ามาครับใกล้เข้ามาครับ ทวีพรขำดีนั้นตกมาอยู่ที่สามครับตอนนี้เรือสีแดงครับโซดาสิงห์ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับไล่ล่าโดยเรือหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสราวุธขำดีดูระยะเวลาครับดูความเหนียวของเรือเอาละครับจะเหมือนเรือสูตรนี้หรือไม่ครับยิ่งร้อนยิ่งวิ่งหรือยิ่งร้อนยิ่งล่านะครับยิ่งล่าคือล่าช้าลงไปสุทธิพันธ์นั้นเรือมีปัญหาครับตอนนี้เรือสุทธิพันธ์ไม่สมบูรณ์ครับอาการวิ่งเรือนี้ติดไม่ครบสูบครับเอายังไงครับแข่งต่อไหมครับพยายามรักษาเพื่อเอาคะแนนไหม พยายามรักษาเพื่อเอาคะแนนไว้สราวุธขำดียังไล่หนึ่งอยู่นะครับไมตรีพงษ์สุวรรณใกล้เข้ามาแล้วครับเหลือระยะแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับเหลือร้อยหรือสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง เรือของไมตรีนั้นยังคงเหนียวหนึบเหมือนเดิมนะครับเรือของไมตรียังคงเหนียวหนึบนะครับ รักษาความเร็วได้เสมอต้นเสมอปลายแต่เรือของสราวุธสราวุธนั้นค่อนข้างจะยิ่งร้อนยิ่งวิ่งนะครับเหลือร้อยเมตรแล้วไมตรีทำอะไรอยู่ครับไมตรีทำอะไรอยู่ครับโอ้โหครับมาเหินมาเลยครับไม่มีอะไรจะเสียครับอย่างนี้เรียกว่าไม่มีอะไรจะเสี นะครับเหลือแปดสิบเมตรแล้วครับเหลือแปดสิบเมตรแล้วดูเข้าช่วงนี้ครับฟ้าไม่มีการยกครับไม่มีการยกแล้วครับสราวุธขำดีมดมือหนึ่งครับเอาละครับเป็นฝ่ายไล่ไมตรีพงษ์สุวรรณใกล้เข้าไปแล้วครับโอ้โหแต่ไมตรีนี่อย่างที่ผมเรียนนะครับเป็นนักแข่งมาสิบกว่าปีจะยี่สิบปีอยู่แล้วครับความเก่านี่ต้องยกให้แกเลยนะครับต้องยกให้ในเรื่องความเก่าจริงๆ ไมตรีพงษ์สุวรรณนะครับ เรือสีแดงโซดาสิงห์นี่นะครับเป็นผู้นำอยู่หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดโซดาสิงห์เป็นผู้นำและผู้ไล่ล่านี่ครับมดครับเรือหมายเลขสิบเอ็ดครับสราวุธขำดีครับสราวุธขำดีนี่เป็นหนุ่มใหม่นะครับหนุ่มน้อยนะครับจอมเก่าเลยหรือว่ามือหนึ่งนะครับ แต่โอกาสนี่นะครับความเก่าสู้ไมตรีไม่ได้ครับหนึ่งเก๋ากว่าครับสับเอาตัวก่อนเลยครับ <laughs> จังหวะได้เสียเลยครับได้เสียจะถูกซ้ำสตาร์ทเลยครับเป็นการเสี่ยงออกตัวที่ รุนแรงมากนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อนำแล้วนำตลอดเอานะครับสราวุธไล่เข้ามาเหลือไม่ถึงร้อยเมตรแล้วเหลือไม่ถึงร้อยเมตรแล้วนะครับและเรือของไมตรีไมตรีก็เดินปลายครับ เดินปลายครับ เดินปลายครับเรือไม่ drop เอาแล้วครับสราวุธนั้นใกล้เข้ามาครับ ใกล้เข้ามาครับใกล้เข้ามาเอาแล้วครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับนักแข่งสองท่านนี้นะครับ ไมตรีพงษ์สุวรรณนี่ยังเป็นความเก่าครับนักแข่งที่ค่อนข้างจะเรือช้าลงแล้วครับเรือช้าลงครับสราวุธขำดีไล่ดูเข้าไปครับถึงท้ายแล้วครับถึงท้ายเรือแล้วครับเรือพร้อมมาแล้ว